มีคำถามสงสัยว่าเลเซอร์ Q-Switch รักษาฝ้าลึกให้หายได้จริงหรือเปล่า วันนี้น้องเวนิตามีคำตอบให้นะคะคำตอบก็คือหายได้ค่ะ Q-Switch เนี่ยนะเป็นการลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำด้วยคลื่นแสงค่ะ เมื่อทำแล้วจะส่งผลให้เกิดการลดการสร้างเม็ดสีนะ และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวขึ้นมาใหม่จ้าจะทำให้หน้านะเธอดูกระจ่างใสอ่อนวัยนะจ๊ะและมีความนุ่มนวลเรียบเนียนนะ ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงนะจ๊ะ ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยขึ้นอยู่ที่ สามถึงหก ครั้งนะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความตื้นลึกหนาบางของเม็ดสีของแต่ละบุคคลด้วยจ้า แล้วคำถามต่อมาคือ หน้าที่มีรอยดำหลังจากเลเซอร์ Q-Switch ล่ะ รักษายังไงนะ อาจเกิดขึ้นได้จ้า เมื่อเปรียบเทียบพลังงานเม็ดสีนะจ๊ะ ที่เกิดจากการแตกตัวออกมาบางส่วนหลุดลอกเป็นสะเก็ดเนี่ย แต่มันก็อาจเกิดได้นะจ๊ะ แต่ว่าจะค่อยๆจางไปจ้า เผยผิวหน้าให้ดูขาวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนขึ้นนะจ๊ะ ลดปัญหาหน้ามันด้วยแหละเธอ หลังจากที่ทำนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นรอยขึ้นมานะจ๊ะ ให้ทาวิตามิน อี หรือมอยเจอไรเซอร์เยอะๆจ้ะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะ และทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้จ้ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะ เธอทักไปที่ Venita Skin Clinic หรือ Line at V S C หกห้า ได้เลยจ้า